สวัสดีชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนคงจะมี combo ในใจอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่นปืนอะไรกับปืนอะไรนะครับ และวันนี้ผมจะมาแนะนำปืนที่เล่นยิงไกลแล้วก็ยิงใกล้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีปืนอะไรกันบ้างนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ Cookie Land Shop เติมถูกเติมไวและปลอดภัย 100% บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือ add ไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ แล้วเปิดมาผมก็มาลงกันที่เนินเขานะครับ ผมก็ได้อาร์คมานะปืนแรกนะ ก็มีคนลงข้างบนหัวผมด้วยนะ ผมรอเขาลงมาฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่าเขาลงมาฝั่งขวานะครับ ผมก็เลยเผลอใช้ dash ไปนะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ เปิดแดงไปนะ ก็เลยปิดเขาไปได้นะครับ นี่ผมก็ได้ Woodpecker มาต้นเกมเลยนะครับผม จากนั้นก็ฟาร์มรัวๆเลยนะ เอ้ยฟาร์มยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยก็มีไฟนะ ผมก็เลยจะมา fight กับเพื่อนผมนะ ผมก็ยิงไปนะครับ ตอนนี้ผมเอาไคลอสมานะ ก็ปาไอ้น้ำแข็งไปนะครับ ก็มีเพื่อนเขาอยู่ข้างล่างหนึ่งคนนะครับ ผมเปิดไปโคตรเจ็บนะ แล้วก็เขาเนี่ยวิ่งเข้าไปในบ้านไม้นั้นนะครับ วิ่งไปหลังหินนะ ผมก็เลยเข้ามาชาร์จนะครับ ปาไอไปก่อนครับ แล้วค่อยขึ้นบ้านนะ แต่ว่าเหมือนเขาเนี่ยวิ่งไปข้างหลังนะครับ ผมก็เลยรอยิงนะ แต่ช็อตนี้เนี่ยก็ฟลุกเข้าหัวนะครับ เผลอกดกระโดดแล้วก็ยิงไปก็เข้าหัวเลยนะ อันนี้คือผมจะวิ่งมาชุบเพื่อน แต่ว่าดันเจอคนบนถนนนะครับ ก็เปิดไปนะครับ ตัวนี้ไคลอสยังไม่ทำงานนะ อันนี้ก็มีคนขับรถมาชาร์จเพื่อนผมนะครับ ผมก็เลย รอครบให้เพื่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะไม่เล่นใกล้นะครับ ผมจะให้ดูประสิทธิภาพของ Woodpecker ก่อนนะครับ นี่นะครับ เข้านัดละ50นะ เพื่อนผมก็ผมเลยปล่อยให้เพื่อนผมยิงไปนะนี่นะ ก็ปิดไปได้นะครับ เพราะผมยิงไป150แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูช็อตนี้ครับ ผม scope ไปมั่วๆนะ ก็เข้าหัวเฉยเลยนะ อันนี้ฟลุกจริงๆนะครับ แล้วก็มาเมื่อกี้ผมเห็นมีคนลงตรงนี้นะ ผมก็เลยวิ่งมานะ ก็มีคนจริงๆนะครับ นั่งเก็บ airdrop อยู่นะ ยิง down ไปนะครับผม ส่วนในเกม เอ้ย ส่วนในของต้นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เล่นเป็น Woodpecker ไปก่อนนะครับ ผมก็พยายามยิงต่อนะตรงนี้นะ ผมก็เล่นมุม bug นะ แต่เขาก็เล่นมุม bug ใส่ผมเหมือนกันนะ เล่นเป็นเหมือนกันครับตัวนี้ ก็เปิดไป100 damage นะ ก็เลยวิ่งมาฝั่งซ้ายนะครับ ยิงปืนพลุไป แล้วก็เขา move มาหาเพื่อนเขานะครับ เพื่อนเขาอยู่หลังกองนี้ ผมยิงไป103 damage นะฮะ ก็เลยจังหวะนี้ผมยังไม่รีบปาดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมโดดออกมานะ ผมคิดว่าเขาจะออกมาพอดีนะ ผม dash ไปเลยนะครับ รีบเล่นเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเลือดเขาจะรีก่อนนะ อันนี้ก็เพื่อนเขามาซ้อนแล้วนะครับ เขาพยายามยิง snipe ใส่ผมนะเขาเห็น mark สีส้มผมไอ้บนหัวผมนะ เขาดันแล้วนะครับ จังหวะนี้แต่ผมดีเสร็จแล้วนะ ผมก็เลยเล่นต่อเลยนะ ยิงแล้วก็ตั้ง ice wall นะครับผม ใช้ step นี้นะ ก็คือM590 มันยิงแรงอยู่แล้วครับ เนี่ย เราสามารถปาดได้เลยนะครับ ถ้าเรายิงเขาโดน1เม็ดแล้วเนี่ย ก็จบไปครับตรงนี้ อันนี้ผมก็ย้ายมา fight ที่ใหม่นะครับ คือวิ่งเข้าวงมาก็เจอ fight นะ ก็ยิงล้มไปหนึ่งก็เลยเอา M590 มาไล่ยิงครับ คือถ้าเรายิงใช้ Woodpecker ยิงล้มแล้วเนี่ยเราก็ต่อด้วย M590 ได้เลยนะครับเพราะว่าคือปืนมันเป็นปืน damage ทั้งคู่นะครับ นี่ก็มีเพื่อนเขามานะครับ ผมก็เลยต้องพัน ice wall ไปก่อนนะว่าเขามี2คนนะ แล้วหลังจากนั้นก็รีเสร็จก็ลงมาออกมาเล่นต่อนะครับเพื่อนเขาเนี่ยล้มไปหนึ่งแล้วนะ คนนี้เหมือนเขาจะพยายามวิ่งหนีเข้าบ้านนะเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยยิงเจ็บแล้วนะ ผมเลยตามนะครับเดี๋ยวมาดูช็อตนี้นะครับผมเนี่ยจะไม่รีบขึ้นบ้านนะครับเนี่ยผมจะใช้มุมยิงจากข้างล่างให้ถึงข้างบนนะครับช็อตนี้เนี่ยก็เขามีคนอยู่ในบ้านสีฟ้านี่นะครับผมจะวิ่งลงไปทางขวานะนี่นะ แล้วก็วิ่งมานะครับให้เขาเนี่ยมองไม่เห็นนะตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นผมจริงๆด้วยนะครับผมก็นั่งรอสักพักนะแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะรู้ตัวนะครับว่ามีคนมาผมก็นั่งรอจนวงบีบเลยนะครับ ผมก็พยายามยิงสวนไปตอบโต้ไปบ้างครับ ก็ยิงเข้า60 50บ้างครับตอนนี้เขาปาระเบิดมาผมเลยต้องปัก ice wall เพื่อกันไปก่อนนะครับเขาเปิดโดรนใส่ผมนะตอนนี้ผมโดนวงบีบนะครับผมก็เลยต้อง รีบใช้ที่สูบแล้วก็ dash เข้าไปเลยนะครับก่อนที่วงเนี่ยจะกินไปมากกว่านี้นะครับ พยายามตั้งกระโดดออกมาหนึ่งครั้งปุ๊บตั้งเลยนะครับ ice wall เนี่ยเราอย่าไปกลัวเปลืองนะครับเราเน้นเอาชีวิตรอดนะจังหวะนี้เขาเนี่ยปาดลงมานะครับทำให้เลือดผมเนี่ยหมดไปนะ ผมก็เลยจะรีเลือดนะครับแต่เหมือนเขาเนี่ยจะวิ่งมาเก็บผมเลยอ่ะก็จบเขาก็โดนหลอยเหมือนกันนะก็ปิดไปครับบวก30นะครับเต็มเกมนี้ผมก็มาเจอกันที่ map ทะเลทรายนะครับลงวงฟ้านะ ได้ M14 มานะครับ เปิดไปผมโดน snipe เปิดมาก่อนนะ โชคดีที่มีคนวิ่งออกมาแต่ผมเนี่ยยิงหัวนะนี่ถือเป็นความโชคดีไปนะ คือเป้าผมมันลอยนะครับมันก็เลยดีดเข้าหัวอันนี้คือ จะซ้ำนะครับแต่ว่าไปโดนตัวหลัง57 damage คือไม่รู้ทำไมล้มนะน่าจะโดนยิงเจ็บมาก่อนนะครับแต่วันนี้ก็ดีเสร็จก็เขาเนี่ยก็ชุบเพื่อนเขาเหมือนกันนะผมก็เลย scope ไป ได้มา1 kill นะครับตรงนี้ ข้างในซ้ายมือผมเนี่ยมีตัวนะครับผมก็เลย dash มาเลยนะครับอันนี้ซองควงนะ ก็ซ้ำไปนะครับคนนี้มีคนดักยิงข้างบนนะผมก็เลยจะใช้เหลี่ยมอ่ะยิงปืนปืนยิงรถน่ะนี่นะ40 damage ครับรอบละ40 50เนี่ยก็เยอะนะครับตอนนี้เข้าไป150 damage นะ ผมก็เลยรีบดีเลือดแล้วก็จะขึ้นมานะเมื่อกี้แต่ว่าคือตัดมานี่เลยแล้วกันนะเพราะว่าตรงเมื่อกี้คือไม่มีไฟยาวๆเลยนะครับจนมาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็ลงมาแต่ว่าโดนดักอยู่ข้างล่างนะครับโอ้โหดูดิโคตรลืมอ่ะ มีเพื่อนเขาอยู่ไอ้ตรงเหลืองสีเหลืองอีกนะอีก2คนนะแต่วันนี้ผมโดนมาโอ้โห ไม่ไหวอ่ะ4กระบอกลุมยิงอ่ะ จังหวะนี้ก็เกิดมาใหม่ครับตรงนี้อาจจะตัดต่อน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่า คือมันเป็นเกมที่แบบควรจะต่อกันนั่นแหละนะตรงนี้ผมก็ลงมาบนเกณฑ์สีเหลืองนะครับผมก็ เปิดไปแต่ว่าผมเนี่ยพลาดตกนะตรงนี้นะก็เลยแดดมาข้างหลังก่อนครับยังไม่รีบดันนะครับเพราะเลือดผมเนี่ยสังเกตดูนะยังไม่ถึงมันมีไม่ถึงครึ่งอะไรนะก็เลยรีไปก่อนนะ จังหวะนี้ผมก็รอเขาเนี่ยวิ่งไปที่อื่นนะครับแล้วก็จะวิ่งตามหลังเขาไปแล้วก็ค่อยยิงนะครับจังหวะนี้ผมคิดว่าเขาวิ่งไปแล้วผมก็เลยวิ่งมาไอ้สีเหลืองข้างหน้านี้นะ เขาก็วิ่งไปข้างหลังคอนเทนเนอร์แล้วจริงๆนะครับผมคิดว่าเขาอยู่หลัง ice wall นะตอนนี้ แล้วก็ผมได้ยินเสียงเท้านะครับปาดมาผมก็เลยโชคดีที่เนี่ยมันยิงติดแดงไป75 damage นะผมก็เลยปิดเขาง่ายๆนะครับ ก็ซ้ำแล้วก็เก็บของรัวๆนะครับคนนี้โชคดีที่มีของเยอะอยู่นะ นี่ครับมีทั้ง FAMAS มีทั้ง MAG-7 นะช็อตนี้ผมตั้งเครื่องดีดแล้วก็จะดีดเข้าเมืองนะครับแต่ว่าดันโชคร้ายโดนเปิดจุดนะ นี่นะโดนเขาเห็นโอ้โห mark โมโคนี่ขึ้นมาก่อนเลยนะ โคตรโชคร้ายครับโดนเปิดโอ้โห3กระบอกอะเพิ่งลงมาปุ๊บ3กระบอกเลยอะ ผมก็พยายามวิ่งหนีนะครับจะรีเลือดนะครับแต่ลืมดูครับว่าโมโคเนี่ยยังติดอยู่กับตัวผมนะกดพันยาไปโห mark สีส้มขึ้นมาอีกชิบหายเลยครับตอนนี้ จะวิ่งไปหาที่แอบครับโดนเปิดมาโหจบจัด ชิลเลยตรงนี้เขายิงผมชิลเลยโดนซ้ำไป ตอนนี้ก็เหลือเพื่อนผมคนสุดท้ายนะพยายามจะ move เข้าวงนะครับแต่ว่าตัวตรงวงเนี่ยก็มีนะหลอยมาก็จบไปนะครับเกมนี้บวกมา22เองนะ ใครที่ดูคลิปถึงตอนนี้นะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องผมเพื่อไปถึง 10,000 sub ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม